มาเช็คคนแสบประจำวงการกันหน่อยดีกว่านะปีนี้มีเรื่องแสบๆแต่ว่าชวนยิ้มกันเยอะเลยนะฮะยัยตัวแสบคนไหนสร้างวีรกรรมเอาไว้แบบสุดใจกันบ้างติดตามได้จากสกู๊ปพิเศษชิ้นนี้เลยจ้า
อุ๊ย ค่ะ ค่ะ
ชวนยิ้มเรื่องแสบของเราคนดังประจำวงการบันเทิงปีนี้บอกเลยว่าหมั่นเคี้ยวนักหนายัยตัวร้ายประเดิมกันที่เดมี่ ดีน ลูกสาวคนกลางของแม่ลีเดียและพ่อแมทธิวที่ดูทรงแล้วจะขัดจิตขัดใจกับนางเอกดังทุกคนเจอกับใครเป็นไม่ได้ขอสร้างเรื่องเปิดตำนานซะทุกทีอย่างสมัยยุ่มไหลพี่ใหม่ดาวิกาเรื่องราวก็สะพัดไปทุกหน้าสื่อน้องเดมี่ก็ยอมรับดื้อๆค่ะว่าสาเหตุที่ทำให้มือสั่นเป็นเพราะพี่ใหม่นั้นสวยกว่าค่ะคุณแม่ค่ะ
หยิกพี่ใหม่ทำไมคะพี่ใหญ่พี่ใหม่ถาม
อยากหยิก
อยากหยิก
เดมี่ทำอะไรเหรอ
แต่ไม่หยิกพี่ใหม่
อะไรนะ
เดมี่หยิกพี่ใหม่
เดมี่ทำอะไรนะ
แล้วไม่หยิกพี่ใหม่
ทำไมเดมี่ถึงหยิกพี่ใหม่อะคะ ชอบพี่ใหม่เหรอคะ
พี่ใหม่ก็สวยนะคะ
อยู่ไว้
สวยพี่ใหม่สวยกว่าเดมี่แล้วเดมี่เลยหยิกพี่ใหม่เหรอคะ
แชร์แชร์แชร์
ยังไงล่ะคะเดมี่ค่ะคนสวยแบบพี่ใหม่ก็ไม่ถูกใจเจอคนสวยแบบพี่ใบเฟิร์นก็ช็อต feel เขาเจอคนสวยแบบพี่เบลล่าพี่แอลลี่ก็มองแรงแกงนางเอกซะทุกคนบอกได้คำเดียวเลยนะคะว่าแสบจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย หมั่นเคี้ยวจังเลยค่ะคนสวย อีกหนึ่งขาแสบที่แรงทุกงานปีนี้ก็ต้องมีชื่อของพีพี กฤษฏ์ไม่เกินจริงเพราะวีรกรรมนาหยิกพีพีเขาก็สร้างเรื่องเอาไว้เพียบๆโดยเฉพาะโครงการพีพีชนะที่ทำเอาพี่ๆ FC ทุกด้อมยอมซีโรราบก็จะไม่ให้ยอมได้ยังไงล่ะคะดันประกาศงอนแบมแบมออกสื่อคราวนี้ก็ร้อนถึงน้องแบมแบมไอดอลดังต้องมาง้อด้วยตัวเองถึงใน IG อุ้ยแล้วที่แรงกว่านั้นก็คือโปรยเสน่ห์ให้หมากปรินจุ๊บแก้มไปหนึ่งทีจน FC กรี๊ดคอแตกมาแล้วไหนจะลีลายียวนสุดกวนถึงคู่จิ้นบิวกินพุทธิพงศ์จนอีกฝ่ายนั้นฟาดเข้าให้ที่แก้มไปหนึ่งฟอดเรียกได้ว่ารายไหนรายนั้นเป็นอันตกเป็นของหวานของหนูพีพีทุกคนสินะ เรื่องแสบๆของพีพีใช่ว่าจะมีแค่เรื่องหนุ่มๆประเภทตั้งหม้อต้มแกงใส่นะคะเพื่อนซี้ก็เผ็ดใช่ย่อยจ้าเหยื่อรายนั้นก็คือโอบนิธิหนุ่มฮอตคนนี้แหละค่ะเจอพีพีโป๊ะซีนใหญ่ว่าแอบควงเลดี้ปรางมาดูคอนเสิร์ตอุ้ยข่าวกำลังฮิตเจอพีพีขยี้อีกแบบนี้ทำเอาเพื่อนซี้เขินไม่เป็นท่าแหม่พีพีจ๋าแสบถึงส่วงทุกกรณีน่ารักขนาดนี้ขอตีมือได้เมีย ขึ้นแทนความแสบเรื่องหนุ่มๆ ต้องมอบโลนักสู้ให้แจ็คกี้ ชาเคอลีนคนนี้เลยล่ะค่ะ กลายเป็นสาวรุกตัวแม่ พร้อมบุกเป้าหมายของแท้แบบไม่กลัวหน้าแตกเลยนะคะ หลังจากที่อ่อนแรงจากเกรทวรินทร์แต่ก็มีปออนบเอวหวานมาเป็นความหวังใหม่ ยกเค้กวันเกิดให้เขาเป็นคนแรกก็ทำมาแล้วอะแถมประกาศออกสื่อด้วยว่า สมกันอย่างกับกิ่งทองใบหยกก็ชัดเวอร์ แรงบุกขนาดนี้ แรงเชียร์จาก FC ก็แรงไม่แพ้กัน เรียกได้ว่าหนุ่มๆอาจจะไม่ส่งใจ แต่แสบซีดจี๊ดใจแบบเนี้ยแจ็คกี้ ชาเคอลีนได้ใจกองเชียร์เพียบเลยละจ้า เลิศ
เลิศโอ
รอด
รัด
้นะคะแต่ละคนวีรกรรม
บอกแล้ว แสบแต่ว่าน่ารัก
อืม
น่ารักน่าหยิกเป็นที่สุ
ใช่ นะคะ
ด